ลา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 เฮ้ยห้องลับใครเนี่ย โอ้นี่มันห้องลับระดับชั้นยอดเลยนี่ฟ้าโอ้มันเท่จังเลยอยู่ วันนี้ฉันจะต้องมาประดิษฐ์ให้ได้เลย นี่เปิดได้ด้วย นี่ โอ้มันทำไมมันช่างเท่ป่านนี้ โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่น่ารักทุกๆท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยูทูบเราสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งครับในตอนนี้ครับผมก็จะมา รีวิวที่ ห้องลับแบบเนียนๆนะครับสำหรับ ใครที่จะสร้างครับนั่นก็คือ วิธีการสร้างครับนั่นก็คือให้เราทุบนี้ครับไป2บล็อกครับ2บล็อกครับให้เราหันหน้าไปฝั่งนี้ทุบไป4บล็อก1บล็อก2 3 4บล็อกนะครับแล้วก็หันหน้ากลับมาแล้วก็วาง redstone ไว้2อันก่อนครับ เพื่อประกันไม่ให้ความผิดหวัง นะครับแล้วก็ทุบมันนี้ไป4บล็อกนะครับ1 2 3นะครับพอทุบถึง4บล็อกปุ๊บครับให้เราทุบตรงนี้ออกครับ แล้วก็วางนี้ครับล้อมรอบครับแล้วก็วางนี้ไป2อัน นะครับ เดี๋ยวให้เราวางเหล็กครับอันนี้เฉพาะด้านล่างครับเดี๋ยวผมจะให้ดูวิวด้านบนนะครับ เนี่ยครับแล้วก็วาง redstone torch ไว้2อันเลยครับ แล้วก็วางเหล็กทับครับ เหล็กทับไป นะครับ เราวางเหล็กทับ แค่นี้ครับ ตอนนี้คือของด้านล่างครับนั่นก็คือเราจะต้องเตรียมเหล็ก ให้เราเอา redstone กันไว้อย่างนี้ครับ ดูครับผมให้เวลาดูครับ โอเคครับก็น่าจะดูโอเคกันแล้วนะครับ แล้วเราก็มาวางอันนี้ครับ sticky piston ครับ ให้เราวาง redstone ไว้ก่อนครับ แล้วก็วาง sticky piston ไว้ตรงนี้ครับ2อันครับ อ้าวลืมวาง redstone นะครับแล้วครับเราก็วางนี้เลย นี่ นะครับ แล้วเราก็วางบล็อก red ปิดไว้อย่างนี้ แล้วก็วางนี้เปิดแบบปุ๊บมันก็จะดัน ของให้เราครับพอเราพอมาเข้ามาปุ๊บมันก็จะปิดให้เราครับ ทริคนี้ก็เป็นแบบ เป็นทริคง่ายๆนะครับสำหรับใครที่อยากทำห้องลับครับแล้วใครที่ ติดตามห้องลับมาตลอดครับผมแนะนำให้สร้างอันนี้เลยครับ อันนี้ก็สร้างแบบง่ายๆครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรครับสร้างง่ายๆนะครับ ก็ถ้าเผื่อใครดูไม่ทันคลิปหน้าผมก็จะอ่านมาสอนใหม่ก็ได้นะครับ โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมครับ ผมครับ